สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับมีหลายๆคนนะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมามากมายนะครับ เกี่ยวกับว่าพี่ครับสอนทำฟาร์มแตงโมหน่อยนะครับ มีงบเท่านี้ พี่ครับสอนทำฟาร์ม radish หน่อยนะครับ มีงบเท่านั้นเท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้จริงๆแล้วผมเคยสอนฟาร์มแตงโมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะสอนมาอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับว่าหน้าตาของฟาร์มแตงโมของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาล่ะก็นี่นะครับหน้าตาของฟาร์มแตงโมหนึ่งฟาร์มของเรานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเราใช้โทเทมทั้งหมดเจ็ดอันนะครับ นี่แล้วก็ใช้ เอ่อเมล็ดแตงโมนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอัน นะครับผม สิบสามอันนะครับต่อหนึ่งฟาร์มนั่นเองนะครับนี่นี่แล้วก็ลองดูนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะพอเสร็จแล้วก็คือจะมีสามชั้นแบบนี้นะครับ อืมแบบนี้กันเลย แล้วก็เพื่อนๆถามว่าถ้าเกิดว่าลงทุนปลูกแตงโมนะครับ มันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องตอบอย่างนี้ครับผม ว่าหนึ่งแตงโมเนี่ยมันราคาสูงมากนะครับก็คือหนึ่งเมล็ดเนี่ยมันประมาณ หกแสนนะครับประมาณนั้นนะ ประมาณหกแสนนะครับถ้าเกิดว่าหาซื้อแบบ ไปตามร้านนี้ก็มีหกแสนถึงแปดแสนครับหนึ่งเมล็ดนะ เออหรือว่าถ้าเรารอเนี่ยเราก็จะได้แค่สามเมล็ดนะต่อการซื้อหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ radish นะครับ radish จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น นะครับมันก็จะ คือราคาแตงโมมันจะแพงกว่า radish ประมาณสิบเท่าได้นะครับ ก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับแต่ว่า radish เนี่ยหนึ่งลังครับมันจะขายได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนิดๆนะครับส่วน หนึ่งลังของแตงโมเนี่ยมันจะขายขายได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งมันแพงกว่ากันไม่เท่าไหร่ มันแพงกว่ากันไม่เท่าไหร่นะต้องฟัง ข้อนี้ดีๆนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจกันดูนะครับ radish ถูกกว่าสิบเท่าแต่ว่าขายได้ถูกกว่าไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ อ่ะแต่ข้อที่ควรจำไว้อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าถ้าคุณจะอัปเกรดให้มันแบบ ยิ่งใหญ่มโหฬารเติบโตเลยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมดู ดูอัปเกรด อันนี้นะครับ อ่ะอย่างเช่นผมอัปเกรดอันเนี้ยก็คือ เอฟเฟกต์เต็มนะครับแล้วก็คุณภาพเต็มนะครับเก็บเยอะกับเก็บไวเนี่ยอัพเต็มแล้วผมจะอัพอันเนี้ยแค่ยี่สิบเก้าทุกอันเลยนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราอัพโทเทมอะครับหนึ่งเสาเนี่ยมันใช้เงินเป็นร้อย เอ็ม เลยนะถ้าเกิดว่าซื้อของมาอัพเองนะครับ มันใช้เงินเป็นร้อย เอ็ม นะครับต่อหนึ่งเสานะเราก็ต้องคิดว่าเราได้ผลผลิตเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำฟาร์มแตงโมนะครับก็จะต้องมีเงินเยอะหน่อยนะครับบางคนถามผมว่าพี่ผมอยากทำฟาร์มแตงแตงโมแต่ผมมีงบ ร้อย เอ็ม เนี่ยหนึ่งเสาที่เราจะต้องอัพโทเทมก็หมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกับไป เอ่อทำฟาร์มแตงโมก็ นะ ซื้อซื้อแตงโมได้ไม่เท่าไหร่ก็หมดแล้วนะครับผม อ่ะนอกเรื่องกันมามากมายนะครับใครอยากจะเลือกทำฟาร์มแตงโมก็ทำแล้วกันนะครับใครอยากจะเลือกทำฟาร์ม radish ก็ทำนะครับถ้างบน้อยทำ radish ไปก่อนก็ได้อัปเกรดเสาโทเทมจนเต็มแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแตงโมนะครับก็แค่ ทุบเสาโทเทมออกนะครับแล้วก็เอาของเนี่ยไปอัพโทเทมแตงโมแทนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลือกนะอ่ะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผมจะบอกว่าฟาร์มนี้นะครับ ผมลอกฝรั่งมานะไม่ได้คิดเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ที่ผมทำเองคราวที่แล้วก็ไปปรับปรุงจากฝรั่งมานะครับแต่คราวนี้จะไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะเราลอกเขามาเลยนะครับ คืออะไรที่เขาทำดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขานะ เออถ้าเราคิดว่าเขาทำดีอยู่แล้วนะครับก็ทำตามเขาไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะเราเว้นช่องว่างตรงนี้หก หกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็เว้นมาแบบนี้ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วาง อันนี้ไปเลย นี่เอ้ยวางผิด อันนี้ผมวางเป็น tier สองนะครับมันจะได้ทีละหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อ่ะวางแบบนี้ครับแล้วก็วาง Create Packer tier สองนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วาง แบบนี้ครับขึ้นมา นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ สามแฉกแบบนี้ครับวางบันได ด้านนี้นะครับ ดูทันกันไหม ดูทันกันป่ะครับหลังจากนั้นวางบล็อกแก้วครับบล็อกกระจกนะ วางแบบนี้ครับ อ่ะวางออกไปยื่นออกไปนะครับ ยื่นออกไป วิอันนี้ผิด ยื่นออกไปอย่างละสองแบบนี้นะอ่ะอย่างละสองบล็อกนะครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกหน้าตาจะเป็น ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูไว้นะครับทำประมาณนี้นะ เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอา conveyor belt นะครับสายพานนะชี้ไปตรงนี้เลยชี้ไปตรงบันไดตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ชี้ลงมาที่บันไดนะครับ มันจะมีอันนึงนะครับที่ปิด ที่ปิดไอ้นี่ไว้อยู่ตรง conveyor belt tier สองนะครับ แล้วก็เวลามันตกเนี่ยมันจะตกทะลุบันไดชั้นนี้ไปนะครับตรงนี้นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยของมันจะไม่ทะลักทะล้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีแตงโมที่หล่นลงมาอยู่บนเนี้ยมันก็จะไหลไปอยู่ดีนะครับไม่รู้ผมมีแตงโมป่ะ อ่ะผมทำให้ดู ถ้าสมมติว่ามันตกมาอยู่บนนี้ครับเนี่ยเห็นปะ มันก็จะไหลลงไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันตก ตกอยู่บนนี้ครับ เนี่ยมันก็จะไหลลงเห็นปะไหลลงเหมือนกันนะ นี่ทีนี้เราก็ต้องปรับไอ้เนี่ยครับให้มันเป็นแตงโม แตงโมอย่างไรนี่ โอเค ทีนี้มันก็จะเข้าไปแล้ว เห็นไหม โอเค แล้วก็โยนโยนโยนมันเข้าไปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเคครับ ทีนี้ต่อมาครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาบล็อกหญ้ามาครับ บล็อกหญ้าก็คือ glass นั่นเอง อ่ะ แล้วเอาบล็อกหญ้าครับ มาต่อจากตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ หนึ่ง สอง ครับ ทีนี้บล็อกที่สามเนี่ยเราจะไม่นับ แล้วก็ชี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ทุบบล็อกที่สามทิ้งไป น่าจะจะเป็นแบบนี้นะครับ สามขึ้น แล้วก็ขวาแบบนี้ อ่ะ โอเค มันจะเป็นคล้ายๆแขนหุ่นยนต์แบบนี้นะครับ เออ ต่อมาจากด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะ โอเค หน้าตาจะประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราบล็อกแก้วนะครับ บล็อกกระจกเนี่ย ต่อไปด้านหลังนะครับ แล้วก็วาง บล็อกดินบล็อกหญ้าของเราเนี่ย ห้าบล็อกด้วยกันครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ดูบล็อกสีขาวนะ บล็อกดินสีขาวนะครับ โอเค เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นหนึ่งฟาร์มนะครับ ต่อมาแล้วก็พรวนดินครับ ทำการพรวนดินไปเลย ทำการพรวนดินให้เรียบร้อย พรวนดินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยไปเลย นี่ครับ ใส่ปุ๋ยให้มันครบทุกอัน เมื่อกี้ผมใส่เกินไหมเนี่ย โอเค พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดเราลงได้เลยครับ นี่ ชึบ อย่าลืมใส่ปุ๋ยก่อนด้วยนะ บางทีเราชอบลืมนะครับ ใส่ปุ๋ยนะ นี่แน่ โอเคครับ เรียบร้อย นี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการวางโทเทมได้เลย เอาละ เสร็จแล้วหนึ่งฟาร์มนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการอัปเกรดโทเทมนะครับ โดยที่ถ้าเราจะอัปเกรดโทเทมเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับ นี่ อันแรกนะครับ โทเทมแรกเนี่ย มันจะเขียนนะครับว่า crop grow rate นะครับ ก็คือจะทำให้ แปลงผักของเราเนี่ย เติบโตเร็วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ efficiency นะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บนะครับ การเก็บเร็วนะครับ เขาจะเก็บให้เราเร็วขึ้นนะครับ จากปกติโทเทมเนี่ย มันจะเก็บประมาณ สามสิบ วิครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเก็บเร็วขึ้นประมาณนั้นนะ เขาก็จะเพิ่มประมาณ สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องดูว่าแต่ละอัพเนี่ย แต่ละอัปเกรดนะครับ มันเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ quality เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะเก็บเพิ่มขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเก็บได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ เออ ก็ลอง ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้อัปเกรดอันนี้นะครับ มากสุดอยู่ที่เลเวลสามสิบห้านะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครจะอัพแบบไม่มี pro rank ไม่มี วี ไอ พี rank นะครับ ก็อัพไปที่เลเวลสามสิบห้านะครับ แต่ว่าถ้าใครใครมี วี ไอ พี หรือ pro rank นะครับ ก็อัพไปที่เลเวลแค่ ยี่สิบเก้า ก็พอนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าแตงโมของผมนะครับ ก็โตจนเก็บไม่ทันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดกันดู ตอนตอนตอนนี้ผมไม่ค่อยมีของอัปเกรดนะ ก็เดี๋ยวจะลองอัปเกรดกันดูแล้วกันนะครับ จะสังเกตว่าไม้โอ๊กเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ ดูดิ เห็นปะนี่ครับ ใช้ไม้โอ๊กใช้ green ใช้ green gear นะครับ ตอนนี้เป็น pine wood แล้วครับ จะสังเกตว่า green gear อะไรพวกนี้ใช้เยอะมากนะครับ อ่ะผมจะอัพไปถึงเลเวลสามสิบห้าแล้วกันสำหรับอันนี้นะครับ เนี่ยมันใช้เยอะมากนะ green gear อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะครับ กว่าจะอัพ <laughs> กว่าจะอัพนะครับ อ่าโอเคสามสิบห้าแล้วนะครับ ส่วนอ่าความโตเร็วนะครับ ผมจะอัพไปอยู่ที่เลเวลยี่สิบเก้านะครับอ่าอันนี้อัพเกินมาหนึ่งเวล ถ้าอัพเกินมาหนึ่งเวล สามารถทุบแล้ววางใหม่ได้นะครับ เนี่ยทุบแล้ววางใหม่ได้ เนี่ยจะสังเกตว่าเราเสียอะไรไปมากเท่าไหร่นะครับ จะจะสังเกตว่าหนึ่ง หนึ่งโทเทมนี่ก็เจ็ดแสนแล้วนะครับ เออ ก็ต้องวางดีๆนะครับ ก็ต้องก็ต้องเคลียร์ดีๆนะครับ เพื่อนๆลงทุนนะครับ มันเป็นการลงทุนที่เยอะมากนะครับ โอเคทำไมผมถึงให้เพื่อนๆอัพเอ่ออันแรกถึงเลเวลยี่สิบเก้านะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองนี่ครับ blue gear กับ copper plate นะครับ มันใช้ copper plate สามสิบ อันเลยนะครับ ไม่อยากเปลืองก็อัพถึงเลเวลยี่สิบเก้าก่อนก็พอนะ เอาล่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็คืออัพมาเรียบร้อยแล้วนะครับโหหมดไปเยอะมากนะ เอ่อที่สำคัญนะครับก็คือพวก copper plate นะครับ แล้วก็ gear box นะครับที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็บางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่อันนี้อะไรเนี่ย อันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือไออันอื่นนะครับ เป็นเสาโทเทมของของชนิดอื่น ก็จะมีทุกชนิดเลยนะครับ ขาด star fruit อย่างเดียวนะ นี่นะครับ เสาโทเทมพวกนี้นะครับ มันจะกระจายความอะไรเขาเรียกว่านะกระจายเอฟเฟกของมันนะครับ ไปทั่วๆประมาณวงกลมเป็นวงกลมรอบตัวมันนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ช่องนะครับ ซึ่งไอเสาโทเทมพวกนี้นะครับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ละเสาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการ grow rate นะครับ ก็คือทำให้โตเร็วขึ้นนะครับ จะสังเกตจากฟาร์มไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ฟาร์มไม้ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้อัพ grow rate เลยครับ แต่ว่าผมมีเสาโทเทมที่ต่างชนิดกันนะครับ วางวางวางเรียงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโตเร็วของต้นไม้ของฟาร์มไม้ของผมเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่เราไม่ได้ อัพโทเทมเลยนะครับอืมก็ลองเอาไปวางดูแล้วกันนะครับ วางให้มันต่างชนิดกันนะครับบางทีเนี่ยเราวางแค่ชนิดเดียวนะครับมันก็เพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อให้เราวางหลายเสาก็เพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อ่ะส่วนฟาร์มตรงนี้นะครับก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับหรือว่าใครชอบฟาร์มแบบเก่าของผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมก็ได้นะครับส่วนอันนี้นะครับที่ผมทำตามเขาเนี่ยเพราะว่าผมอยากลองดูว่ามันจะได้เร็วหรือเปล่านะครับส่วน ที่มองมองผ่านๆนะผมว่า ข้อสำคัญของมันก็คือมันประหยัดในเจ้าตัวรางนะครับมันทำให้ มันทำให้เอ่อของมัน despawn ยากนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีเยอะจริงๆสมมติว่าเรามีฟาร์มพวกนี้มันเยอะมากจริงๆนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ตกแบบตกไกลอ่ะมันตกแค่นี้แล้วมันก็เข้าเครื่องเลยเห็นปะ มันตกแค่นี้แล้วมันก็เข้าเครื่องเลยครับมันก็เลยทำให้แบบว่าของมันไม่ despawn ไปนั่นเองนะเออมันก็ ถามว่าคุ้มไหมมันก็น่าจะคุ้มกว่านะครับถ้าเป็นแบบเก่าของผมเนี่ยก็จะเปลืองรางมากกว่านะครับแต่ว่า ถามว่ามันโตไวกว่าไหมแบบเก่าของผมมันโตไวกว่านะ โตไวกว่าแล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้ ได้พอๆกันนะครับผมว่ามันได้เคสพอๆกันนะ เออก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไปทำดูแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่าชอบแบบนี้หรือว่าแบบเก่ามากกว่านะครับแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยก็จะเปลืองในเรื่องของการทำไอ้นี่นะครับเนี่ย เคสเลเวลสองเนี่ยครับ มันค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ กล่องพวกนี้ก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับอืม ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะ อ่ะแถมกันนิดนึงนะครับเมื่อวานมีคนถามมาว่าทำโทเทมเอ้ยทำฟาร์ม crystallized iron ยังไงนะครับแบบ เอ เอฟ เค นะครับก็จะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะอ่ะ สมมุติเราต่อบล็อกมาแบบนี้ครับแล้วก็ต่อบล็อกให้มันเกินมา แบบนี้นะครับเป็นห้าช่องแบบนี้นะ พอห้าช่องเสร็จปุ๊บครับเราวางเป็นสามง่ามแบบนี้นะ วางสามง่ามแบบนี้ครับแล้วก็ยาวๆไปสัก สักประมาณเท่านี้ห้าช่องก็พอแล้วนะ ห้าช่องนะครับ แบบเนี้ยห้าช่อง โอเคครับ หลังจากนั้นครับเราก็วางเลย วาง นี่ครับโทเทมเหล็ก อ่ะอยากทำฟาร์ม crystallized iron ก็วางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะอัพนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย อัปเกรดแค่อันแรกนะครับเนี่ย block hit damage นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิด มาตรงกลางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทุบ เดี๋ยวกันนะเอา นี่มาทุบกัน แต่ต้องรอมันเก็บก่อนนะมันจะเกิดเก็บเกิดเก็บสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็ยืนทุบไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ crystallized iron นะแป๊บเดียวเอง เนี่ยทำแค่นี้เองนะครับแล้วก็ถ้าจะ เอ เอฟ เค นะครับทำยังไงก็กดอันนี้ใช่ไหม พออยู่หน้านี้ครับให้เรากดคลิกซ้ายค้างครับผมแล้วกด E นะครับแล้วก็ปล่อย E แล้วก็กด E ครั้งหนึ่งไม่ <laughs> ใช่ปล่อยคลิกซ้ายแล้วกด E ครั้งหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คลิกซ้ายค้างนะครับกด E ปล่อยคลิก แล้วกด E ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับพอเราไม่อยู่หน้าจอเนี่ยมันก็จะทุบเองนะครับอัตโนมัติแต่พอเรากลับมาที่หน้าจอนะครับเราจะต้องกดคลิกซ้ายสองครั้ง นะครับเพื่อไม่ให้มันทุบและโอเค นี่ก็คือวิธีการทำแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปลองหา crystalline iron มาขายนะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ วันหนึ่งผมได้เป็นร้อยอันเลยนะถ้าทำนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ อ่ะส่วนวิธีเคลียร์เจ้าโทเทมเร็วๆนะครับก็คือทุบที่พื้นมันไปเลยนะครับโทเทมก็จะหายไปเลยล่ะ แบบเนี้ย เออโทเทมก็จะเด้งเข้าตัวไปเลยนะครับทุบที่พื้นไปเลย โอเคครับก็จบไปนะครับผมวันนี้นะ <laughs> ก็ตอบคำถามน่าจะเคลียร์แล้วนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็อธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนใครมีงบเท่าไหร่ก็ลองไปซื้อดูนะครับว่า จะได้ ของในงบเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยผมขายอยู่นะ อันนี้ราคาขายมันปกตินะครับอันนี้ราคาขาย radish ปกตินะมันอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับเพื่อนๆจะได้ในราคา หกหมื่น แต่ว่าผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แน่ๆนะครับตอนนี้ราคา radish นะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกันนะครับ ก็ใครมีงบเท่าไหร่ก็ทำตามนั้นแล้วกันนะครับส่วนแตงโมเนี่ยอย่างแน่นอนก็คือขั้นต่ำเขารับซื้อกัน สี่แสน นะผมรับซื้อ สี่แสน นะครับถ้ามีคนมาขายคุณคุณก็รับซื้อได้ในราคา สี่แสน นะครับแต่ว่าถ้าเดินไปซื้อตามตามช็อปอะไรพวกนี้ก็มี แปดแสน ถึงล้านหนึ่งก็มี นะครับซึ่งราคามันโหดมากนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามี ร้อย เอ็ม เราก็จะแบบไปซื้อมาทำฟาร์มได้แล้วนะมันต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ร้อย เอ็ม ไม่ได้เงินเยอะนะครับ <laughs> ต้องลองดูดีๆด้วยนะครับแล้วฟาร์มที่ผมทำสังเกตที่เห็นเมื่อกี้นะครับมันจะให้เงินประมาณอยู่ที่ เกือบ สามสิบ เอ็ม นะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งคืนนะครับประมาณเกือบ สามสิบ เอ็ม นั่นเองนะซึ่งมันให้น้อยมากนะครับแต่ว่าถ้ารวมกับฟาร์มเก่าของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ แปดสิบ เอ็ม นั่นแหละต่อวันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดฟาร์มรองนั่นเองฮะ <laughs> กะว่าจะไปทุบฟาร์มรองเอามารวมฟาร์มใหญ่ซะหน่อยนะแต่แต่ว่าเราก็ยังไม่มีของที่จะมาอัพโทเทมอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะครับทำเงิน <laughs> ทำเงินสองทางไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเพื่อนๆชอบฟาร์มแบบไหนครับแบบเก่าหรือว่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายจ้า